เสียงอ่านหนังสือปรมัตถโชติกะ ปริเฉทที่สามและปริเฉทที่เจ็ด หลักสูตร จูฬอาภิธรรมมิกะโท รจนาโดยพระสัทธรรมโชติกะ ธรรมาจริยะ จัดทำโดยฝ่ายวิชาการ อภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดพิมพ์โดยมูลนิธิสัทธรรมโชติกะ อภิธรรมโชติกะวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คำนำ หนังสือหลักสูตรจุลอภิธรรมมิกโทเล่มนี้เป็นหลักสูตรในการศึกษาพระอภิธรรมชั้นที่สอง ในจำนวนหลักสูตรเก้าชั้น ความสมบูรณ์ของหนังสือเล่มนี้ อาตมาภาพรับรองว่าเป็นประโยชน์มากต่อการใช้เป็นคู่มือสำหรับนักศึกษาและครูผู้สอน ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตไปตลอดกาลและนาน เช่นเดียวกันกับหลักสูตรจุลอภิธรรมมิกตรี ที่อาตมาภาพได้เรียบเรียงไปแล้ว สำหรับเนื้อความที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการวินิจฉัยโต้แย้งข้ออุปมาอุปไมยนั้น ไม่ได้นำมาแสดงไว้ในหลักสูตรชั้นนักศึกษานี้ เพราะยังไม่เป็นการเหมาะสม แก่กำลังการศึกษา กำลังความคิดพิจารณาของนักศึกษาชั้นนี้ ถ้าหากจะนำเนื้อความที่ยากลึกซึ้งเกินกำลังของนักศึกษามาแทรกแซงลงไปในหลักสูตรชั้นนี้แล้ว ก็จะทำให้เกิดประโยชน์น้อยลงไปกว่าที่ควรจะได้ อุปมาเหมือนคนหนึ่งที่จะเจาะหู ในตอนแรกต้องใช้เข็มเล็กๆ เจาะให้เป็นรูเสียก่อน แล้วจึงเอาห่วงทองสอดใส่ไว้ เมื่อแผลหายแล้ว จะต้องการขยายให้รูหูนั้นกว้างออกไป ก็ค่อยๆเปลี่ยนก้านทองนั้น ให้ค่อยๆโตขึ้นไปตามลำดับ รูหูนั้นก็ขยายกว้างออกไปได้ตามความต้องการ โดยไม่ทำให้ผู้นั้นรู้สึกลำบากอย่างใด ถ้าผู้ที่เจาะไม่เข้าใจเจาะ ต้องการแต่จะให้รูหูกว้างพอที่จะใส่ตุ้มหูก้านโตๆไปเลยทีเดียว เอาเข็มโตๆเจาะ เช่นนี้แล้วจะทำให้ผู้ถูกเจาะหูนั้นได้รับความเจ็บปวดมาก บางทีอาจทำให้หูนั้นฉีกขาดไปก็เป็นได้ ข้อนี้ฉันใด การเล่าเรียนศึกษาในวิชาต่างๆ ก็เช่นเดียวกัน ผู้ศึกษาจำเป็นจะต้องจับหลักวิชานั้นๆให้ได้เสียก่อน แล้วต่อไปจึงค่อยขยายข้อความอธิบายให้กว้างขวางพิสดารออกไป เท่าใดเท่าใดก็ได้ นักศึกษาที่จับหลักไว้ได้แล้ว จะไม่รู้สึกลำบากใจอย่างใดเลย การศึกษานั้นจะเกิดผลเป็นอันดีฉันนั้นด้วยเหตุนี้ เนื้อความที่ละเอียดลึกซึ้งดังกล่าวแล้ว อาตมาภาพจึงได้รวบรวมแสดงไว้เป็นพิเศษ และใช้เป็นหลักสูตรสำหรับชั้นอาจารย์ ชื่อว่าหลักสูตรอภิธรรมมิกตรีโท ซึ่งหลักสูตรชั้นอาจารย์อาตมาภาพรับรองได้เต็มที่ว่าจะได้รับประโยชน์มากเกินค่า ซึ่งท่านจะพิสูจน์ได้ถ้าหากท่านได้อ่านเนื้อความในหนังสือนั้นแล้ว อันหนึ่ง อาตมาภาพมีความเชื่อมั่นอยู่เสมอว่า การเล่าเรียนศึกษาพระอภิธรรมนี้ จะต้องมีความเจริญก้าวหน้าแพร่หลาย เป็นที่นิยมแก่บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ซึ่งอยู่ในประเทศที่มีพุทธศาสนาอย่างแน่นอน เพราะว่าพระอภิธรรมนี้เป็นธรรมอันประเสริฐ สามารถทำให้ผู้ศึกษาเล่าเรียนมีความรู้ความเข้าใจได้อย่างถูกต้องตามสภาวะ และสามารถแก้ความเห็นผิด ความเข้าใจผิด ความสงสัย ความกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัว ความไม่กลัวในสิ่งที่ควรกลัว ความละอายในสิ่งที่ไม่ควรละอาย ความไม่ละอายในสิ่งที่ควรละอายเหล่านี้เป็นต้น ให้ปราศจากไปเสียได้ กับทั้งเรื่องต่างๆที่ตนยังมีความสงสัยไม่เข้าใจ หรือเข้าใจผิดอยู่ที่เกี่ยวกับการฟัง การศึกษาในพระสูตรพระวินัยต่างๆนั้น ถ้าได้ศึกษาให้เข้าใจดีในพระอภิธรรมทั่วไปแล้ว ย่อมสามารถทำให้หายจากความสงสัย มีการตัดสินได้โดยเด็ดขาด ความไม่เข้าใจก็กลับเข้าใจได้ดีขึ้น ความเข้าใจผิดก็กลับเข้าใจได้ถูกต้องเหล่านี้ เป็นผลที่เกิดมาจากการศึกษาพระอภิธรรมทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้ อาตมภาพจึงได้มีความเชื่อมั่นว่า การเล่าเรียนศึกษาพระอภิธรรมจะต้องเจริญอย่างแน่นอนดังกล่าวแล้ว ด้วยอาศัยความเชื่อมั่นที่มีอยู่ในจิตใจของอาตมภาพดังกล่าวแล้วนั้น อาตมภาพจึงได้พยายามอบรมสั่งสอนนักศึกษาให้เข้าใจในพระอภิธรรม ตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงขั้นสุดท้ายอยู่เป็นประจำวันโดยไม่คำนึงถึงความลำบากประการใด ใช่แต่เท่านั้น อาตมภาพเองมีเจตนาอยากจะสอนนักศึกษาให้ได้รับความรู้ในพระธรรมให้ครบทั้งสามปิฎก พร้อมทั้งบาลีไวยากรณ์ให้สมบูรณ์ไปด้วย แต่เนื่องด้วยอาตมภาพมีภารกิจในด้านพระอภิธรรมหนักอยู่แล้ว ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องงดสอนในด้านพระสูตร พระวินัย และบาลีไวยากรณ์จริงจังเสียก่อน ส่วนการสอนเพียงเล็กๆน้อยๆนั้น อาตมภาพก็ได้สอนไปแล้ว สำหรับในด้านการปฏิบัติวิปัสสนา อาตมภาพก็ได้เคยปฏิบัติมาแล้วรวมเวลาประมาณหนึ่งปีเศษ ซึ่งกิจของพระศาสนาในด้านนี้ อาตมภาพก็มีเจตจำนงอยู่เหมือนกันว่า ถ้ามีโอกาสต่อไปข้างหน้า อาตมภาพจะได้พยายามแนะนำให้พุทธศาสนิกชนที่สนใจในข้อปฏิบัติบ้าง ตามสมควรแก่ความประสงค์ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในการศึกษาพระอภิธรรม อาตมภาพมีความเห็นว่า เพียงแต่มีการสอนอย่างเดียว ไม่มีการสอบความรู้ของบรรดานักศึกษาแล้ว รู้สึกว่าผลที่ได้รับจากการศึกษานั้นมีน้อย ไม่ได้เท่าที่ควรจะได้ เพราะนักศึกษาบางคนไม่ตั้งใจเรียนจริงจัง เพียงแต่มาฟังเล่นๆเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ผู้ที่จะมีความรู้อย่างแท้จริง ที่สามารถช่วยรักษาและเผยแพร่หลักธรรมของพระพุทธศาสนาได้ ก็จะไม่มีเลย ด้วยเหตุนี้ อาตมภาพจึงได้จัดการตั้งให้มีการสอบไล่วิชาอภิธรรมขึ้น เมื่อพ.ศ. สองสี่เก้าแปด เป็นต้นมา และก็ปรากฏว่าได้ผลดีสมความตั้งใจ สำหรับการแต่งปกรณ์ซึ่งเป็นหลักสูตรในการสอบไล่นั้น อาตมภาพได้เริ่มกระทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองสี่เก้าสาม นับเป็นจำนวนปกรณ์ที่อาตมภาพได้เรียบเรียงมาจนถึงหลักสูตร จูฬอภิธรรมมิกะโทเล่มนี้ เป็นปกรณ์ที่สิบเอ็ด ครั้นถึงพ.ศ. สองห้าศูนย์ห้า ก็ได้อีกแปดปกรณ์ รวมเป็นสิบเก้าปกรณ์ ซึ่งทั้งนี้อาตมภาพมีความเห็นว่า ถ้ามีหลักสูตรในการศึกษาให้สมบูรณ์เรียบร้อย ก็จะทำให้การสอน การเรียน การสอบ มีความสะดวกมาก กับทั้งทำให้มีหลักฐานมั่นคงด้วย แต่สำหรับการแต่งปกรณ์ซึ่งเป็นหลักสูตรในการศึกษานั้น ท่านอรรถกถาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวคำแนะนำตักเตือนแก่บรรดาผู้ที่จะแต่งปกรณ์ทั้งหลายไว้อย่างน่าสนใจ หนึ่ง คัมภีรังพุทธวจนัง อธิปายัง คเหตัพพัง อาเจเร อุปสิตวาติ วทันตาจริยาสภา คาถาที่สอง โยจะคันถัง นะกะเรยะ พยากรเน อโกวิโท นรัตถาจริโยวาโท สาธกะถายะปิตะเก แปลความว่า หนึ่ง ท่านอรรถกถาจารย์ผู้มีความสามารถทั้งหลาย กล่าวแนะนำนักศึกษาทั้งหลายว่า พุทธวจนะนี้มีความลึกซึ้งคัมภีรภาพมาก ฉะนั้นผู้ต้องการหาความรู้ที่ถูกต้อง ควรเข้าหาอาจารย์ที่มีปัญญาเฉียบแหลมเสมอๆ แล้วพยายามจดจำคำอธิบายที่เข้าใจยากนั้น สอง สำหรับผู้ที่ยังไม่มีความเข้าใจดีพอในบาลีไวยากรณ์ และปิฎกทั้งสาม พร้อมด้วยอรรถกถา กับผู้ที่ยังไม่ได้รับคำอธิบายที่เกี่ยวกับการเปรียบเทียบวินิจฉัยจากอาจารย์นั้น ยังไม่ควรแต่งปกรณ์ขึ้น พระสัทธรรมโชติกะ ธรรมาจริยะ วันที่ สามสิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้า